สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้ไม่ใส่ย่านางนะจ้าไม่มีย่านางจ้ะโดนโดนเลยจ้ะบ่ได้เฮ็ดคลิปข้าวเหนียวร้อนๆจ้า เนี่ยก็เปิดไฟกัน ไม่ได้ทำคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกันเด้อจ้า ซุปหน่อไม้จ้ะซุปหน่อไม้บ่ใส่ย่านางเลยจ้ะบ่มีย่านางสตอหอมแดงแซ่บแซ่บจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆสตอซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะเมืองห้องอันนี้ข้อยก็หลุดอยากอ้างก็อยากอ้าง <laughs> บ่มีอันเรือนมันแคบจ้ะมันหาหม้องตั้งยากก็เลยเฮ็ดแบบบางทีก็อยากเซาเฮ็ดเด้จ้ะ YouTube นี่บ่มีหยังเดะก็แคบบ่มีเวลาเฮ็ดนำแต่ว่าใจข้อยก็มัก อยากเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็บ่ได้ไปเบิ่งหมู่เบิ่งพวกเดะยากเฮ็ดงานหลายจ้ะ เฮ็ดงานบ่ได้นั่งเฮียนนั่งซานจักเทื่อ เอ้ย จานกะไหล จุกละหกหายเงิน ไปแล้วจ้า ย้านหมู่เบิ่งโดน ย้านเขารำคาญจ้ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ